บ้านโนนสว่างหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลหนองเมือง อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี แบ่งการปกครองจากบ้านสร้างมิ่งหมู่ที่ เจ็ด ตำบลหนองเมือง เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สองพัน กว่าไร่ เป็นพื้นที่การเกษตรประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ไร่ ลักษณะภูมิประเทศเป็นดินร่วนปนทราย เหมาะเป็นพื้นที่ทำการเกษตร ปัจจุบันมีครัวเรือนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือน จำนวนประชากรตามทะเบียนราษฎร์ทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบหก คน แยกเป็นชาย สองร้อยห้าสิบ คน และหญิง สองร้อยยี่สิบหก คน ลักษณะเฉพาะบุคคล การพัฒนาหมู่บ้าน บ้านโนนสว่าง หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลหนองเมือง อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยนายสุรสิทธิ์ สมสิน ผู้ใหญ่บ้าน เป็นผู้มีคุณลักษณะเฉพาะที่มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่และประชาชน มีภาวะผู้นำแบบประชาธิปไตย สามารถบริหารกระบวนการการทำงานในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี โดยสร้างความสามัคคีและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนในพื้นที่
ครับสวัสดีครับผมนายสุรสิทธิ์สมศิลป์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสี่ตำบลหนองเมืองอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีหลักการทำงานของผมผมได้ใช้หลักการที่ว่า ผู้ประสานเสียสละ พัฒนา สามัคคี กินดีอยู่ดี ใช้วิถีพอเพียงมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติในฐานะ ผู้ใหญ่บ้าน
ผลการปฏิบัติงานด้านอำนวยการ มีระบบการจัดการงานธุรการ การบันทึกรายรับรายจ่าย ข้อมูลทรัพย์สินของหมู่บ้าน รวมถึงเอกสารต่างๆ เป็นปัจจุบันทุกเดือน โดยใช้กลไกการประชุมคณะกรรมการระดับหมู่บ้าน มีการนำข้อราชการ ประกาศ ระเบียบกฎหมาย และนโยบายต่างๆของภาครัฐ มาประชุมชี้แจงให้ประชาชนรับทราบ มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในหมู่บ้าน ผ่านหอกระจายข่าวหมู่บ้าน และติดประกาศในที่สาธารณะให้ประชาชนได้รับทราบ ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย มีการส่งเสริมให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมายและกฎกติกา โดยบ้านโนนสว่างหมู่ที่ สิบสี่ มีการตั้งกฎระเบียบหมู่บ้าน ธรรมนูญหมู่บ้าน เพื่อใช้เป็นแนวทางในการอยู่ร่วมกันของประชาชนเพื่อความสงบเรียบร้อย และมีการแบ่งเขตการปกครองออกเป็นคุ้ม โดยจัดให้มีหัวหน้าคุ้มเป็นตัวแทนติดต่อประสานงาน และโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร มีการปฏิบัติงานโดยใช้กลไกของคณะกรรมการหมู่บ้าน สร้างพลังสังคม พลังชุมชน ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ในการตรวจตรา สอดส่องดูแลความสงบเรียบร้อย แก้ไขปัญหายาเสพติดของกลุ่มเด็กและเยาวชนในพื้นที่ ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ มีการส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต เช่น กิจกรรมปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ไว้บริโภคในครัวเรือน เหลือแบ่งปันแลกเปลี่ยน ส่งเสริมการลดต้นทุนการผลิตโดยส่งเสริมให้มีการผลิตปุ๋ยหมักใช้ในครัวเรือน ด้านสังคม สิ่งแวดล้อม และสาธารณสุข มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส โดยมีการจัดสวัสดิการ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของประชาชนในหมู่บ้าน
การดูแลกลุ่มเปราะบางในหมู่บ้าน ผมได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเมือง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชน บ้านสร้างมิ่ง ในการออกติดตาม เยี่ยมเยือน ให้กำลังใจ และก็ให้คำแนะนำตลอดจนการมอบข้าวของเครื่องใช้ ถุงยางชีพ
ด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม
สวัสดีครับ ผมนายปริคมพงศ์บริบูรณ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสร้างมิ่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านสร้างมิ่ง มีท่านสุรสิทธิ์สมศิลป์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาอยู่หลายสมัย ท่านสุรสิทธิ์สมศิลป์ท่านได้ทำหน้าที่เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาในการให้คำปรึกษาให้การสนับสนุน ร่วมวางแผนร่วมทำกิจกรรมกับโรงเรียน อย่างทุ่มเทและเต็มความสามารถ โดยนำทั้งชาวบ้านชุมชน รวมทั้งคณะกรรมการร่วมพัฒนาโรงเรียน จนทำให้โรงเรียนมีชื่อเสียงมากมายหลายด้าน เป็นผู้ที่เป็นแบบอย่างในด้านการสนับสนุน การจัดการศึกษาการทุ่มเท ท่านเป็นแบบอย่างของความเป็นผู้นำ ร่วมกิจกรรมวางแผนกับกิจกรรมกับทางโรงเรียนทุกด้าน จึงนับได้ว่าท่านสุรสิทธิ์สมศิลป์ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่เป็นบุคคลที่มีความสำคัญยิ่งต่อวงการศึกษา เป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่างในด้านการเป็นผู้นำ การพัฒนาและที่สำคัญการนำนักเรียนให้รู้จักในเรื่องของคุณธรรม น้อมนำคุณธรรมมาสู่นักเรียนและโรงเรียนที่สมควรได้รับการยกย่อง เป็นผู้ที่มีคุณประโยชน์ต่อวงการศึกษา เป็นผู้ที่มีคุณประโยชน์ต่อการเป็นผู้นำ
มีการสนับสนุนทำนุบำรุงด้านศาสนา โดยมีการจัดหาสมทบทุนในโอกาสต่างๆ มีการส่งเสริมให้ประชาชน เยาวชน ได้ทำบุญในวันสำคัญ เพื่ออนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรม และปลูกฝังประเพณีอันดีงามให้คงอยู่ ผลการปฏิบัติงาน ตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรมการปกครอง นายสุรสิทธิ์ สมสิน เป็นจิตอาสาพระราชทาน เป็นต้นแบบและตัวอย่างที่ดีของประชาชน มีการเชิญชวนประชาชนในพื้นที่สมัครเข้าร่วมเป็นจิตอาสาพระราชทาน และเข้าร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ มีการขับเคลื่อนงานโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อน โดยมีเป้าหมายเพื่อลดก๊าซเรือนกระจก มีการประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมให้ประชาชนได้จัดทำถังขยะเปียกทุกครัวเรือน มีการติดตามผล และรายงานผลให้คณะกรรมการทราบ มีการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ การหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของจังหวัด อำเภอ กิจกรรมหน้าบ้านสวย หลังบ้านสวน ตามโครงการแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง มีการบริหารจัดการตามมาตรการการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่
สวัสดีครับ ผมนายดาวรุ่งแดงอุไลผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสร้างมิ่ง ผู้ใหญ่สุรสิทธิ์สมศิลป์ที่มีความสามารถในการดูแลควบคุมป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ร่วมกับอสม อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และพี่น้องประชาชน กระตุ้นให้พี่น้องประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า และเข็มกระตุ้นเข็มที่สาม ท่านสุรสิทธิ์สมศิลป์เป็นคนที่สำคัญแนะนำให้พี่น้องสร้างจิตสำนึกในการควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออก จากสถิติที่ผ่านมา สี่ ปี หมู่บ้านโนนสว่างหมู่ที่ สิบสี่ ไม่มีผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกเกิดขึ้นเลย
ผลการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับสวัสดีครับกับผมนายปรีดาหนุดมนายอำเภอม่วงสามสิบนะครับ ในโอกาสที่นายสุ นายสุรสิทธิ์สมศิลป์ผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนสว่างอำเภอม่วงสามสิบเข้ารับการคัดเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมของจังหวัดอุบลราชธานีกับผมในฐานะผู้กำกับบัญชาของผู้ใหญ่บ้านขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านกล่าวคือนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับมีหน้าที่ทั้งในด้านการบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับแก่พี่น้องประชาชนการอำนวยความเป็นธรรมการรักษาความสงบเรียบร้อย นะครับ ความปลอดภัย และทรัพย์สินในพื้นที่การสร้างความสมานฉันท์และสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นนะครับในส่วนของการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่นั้นท่านผู้ใหญ่สุรสิทธิ์นะครับ ได้ใช้กลไกของคณะกรรมการหมู่บ้านสร้างความเข้มแข็ง ผ่านคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นพลังชุมชนเอาชนะยาเสพติดโดยจัดทำโครงการผ้าป่าแจ้งเบาะแสแจ้งข้อมูลผู้เกี่ยวข้องทั้งผู้เสพผู้ติดผู้ค้าให้กับทางเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อนำผู้เกี่ยวข้องเข้าสู่กระบวนการ ทางกฎหมาย
ผลงานเด่นเป็นพิเศษอื่นๆ นายสุรสิทธิ์สมศิลป์เป็นประธานแปลงใหญ่ข้าวบ้านสร้างมิ่ง เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการบริหารจัดการกลุ่ม ทำให้กลุ่มแปลงข้าวบ้านสร้างมิ่งได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งในการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่น ระดับประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับสวัสดีครับผมทัศนะคุณคำเกษตรอำเภอม่วงสามสิบ ก็ขอเรียนว่าท่านผู้ใหญ่ สุรสิทธิ์สมศิลป์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่ตำบลหนองเมือง เป็นผู้ บูรณาการการทำงานกับสำนักงานเกษตรอำเภอม่วงสามสิบ ประเด็นการยกระดับการผลิตคือผลิตสินค้าปลอดภัยได้มาตรฐานตรงกับความต้องการของผู้บริโภค มีตลาดรองรับที่แน่นอน ตั้งแต่ต้นน้ำก็คือใช้กลไกสปก.แปลงใหญ่ในการผลิตข้าวอินทรีย์ ส่งต่อให้กับกลางน้ำก็คือวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเพิ่มมูลค่าพัฒนาบรรจุภัณฑ์ จนเป็น ข้าวกล้องปลอดสารแล้วก็เป็นข้าว ผงชงพร้อมดื่มซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดนวัตกรรมสินค้าเกษตรแปรรูป ส่งต่อให้กับปลายน้ำนั่นก็คือ อาการตลาดซึ่งมีตลาดรองรับที่แน่นอน เป็นที่มาของ ซังมิ่ง บี ซี จี โมเดล ตอบโจทย์ในเรื่องของการยกระดับการผลิต ยกระดับรายได้และยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกร ให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืนครับ
ขอบคุณ ทุกๆหน่วยงาน ที่ได้เข้ามาร่วมบูรณางานในพื้นที่บ้านโนนสว่างหมู่ที่สิบสี่ของผม จนทำให้พี่น้องของผมมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ชุมชนมีความเข้มแข็ง สามารถ พึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน